หน้านี้ชนป้ายแดง ก่อนจะซื้อป้ายแดงมาดูกับเฮียหมูก่อนดีกว่านะครับ รถปี 2024 ชนป้ายแดงมีเข้ามาอีกแล้วนะครับ มีโฉมนี้ที่เป็นหน้าแบบนี้หน้าตัวใหม่ล่าสุดชนป้ายแดงนะครับ ปี 24 เฮียหมูมีเป็นแคปสูงนะครับ Entry เกียร์ธรรมดา มีทั้งดำ ขาว เทา มีครบเลย 3 สีนะครับ ใครที่กำลังตามหากระบะแคปตัวสูง แล้วเป็นหน้านี้ชนป้ายแดง ก่อนจะซื้อป้ายแดงมาดูกับเฮียหมูก่อนดีกว่านะครับ ราคานะครับ คันนี้อยู่แค่ 579,000 บาทเท่านั้นนะครับ คุณได้รถแบบนี้ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ มาดูรอบคัน รถตัวรถนะฮะ ก็รถเดิมๆเลยช่วงล่างซูเปอร์เฟกเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้รถสวยเลยสีเดิมทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีเก็บสีเลยนะฮะนี่นะเลขไมล์อยู่แค่หลักหมื่นแค่นั้นนะครับ นี่รถปี 24 สภาพภายในนี่ครับหล่อๆแบบนี้รถไมล์แท้แน่นอนเอาเข้าศูนย์ TOYOTA เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยประกันศูนย์ยังมีอยู่ครบเหมือนตอนออกป้ายแดงเลยนะครับ นี่นะฮะโฉมนี้พอเป็นปี 24 เนี่ยหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ จะเป็นหน้าตัวใหม่หน้าเดียวกับตัว Rocco แล้วนะครับ หน้าแบบนี้มันก็จะแบบ ทันสมัยแล้วก็คือโฉมปัจจุบันถ้าคุณเดินไปซื้อป้ายแดง คุณก็จะได้หน้าตาแบบนี้แหละครับดำขาวเทามีให้เลือกครบหมดนะครับ ราคาอยู่แค่ 500,000 กลางๆเท่านั้นนะครับ ใครที่ กำลังจะซื้อป้ายแดงนะครับ ลองมาดูรถของเฮียหมูก่อนนะครับ เพราะมีครบทุกสีจริงๆนะครับ ถ้าเป็นกระบะแคปสูงแบบนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ มาทดลองขับรถดูรถตัวจริงได้ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ เฮียหมูยังมีในสต็อกอีกเป็นฝูงนะครับสำหรับรีโวไม่ว่าจะ 4 ประตู แคปเตี้ย แคปสูงมีให้เลือกหมดทุกแบบนะครับ Rocco ก็มีเยอะนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเฮียหมู SC Used Car จัดให้เหมือนเดิมครับ